ท่านนายกรัฐมนตรีได้ไปปาฐกถาพิเศษ เรื่องของจุดเปลี่ยนพลังงานไทยสู่ความยั่งยืน พร้อมกับย้ำค่ะว่าประเทศไทยมีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและพลังงานสะอาด เป็นจุดเด่นดึงดูดนักลงทุนต่างชาติให้มาลงทุนในไทยค่ะ เรื่องนี้สำคัญนะคะ เพราะว่าเรื่องของพลังงานเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่มีพลังงานนะก็ไม่มีไฟไม่มีอะไรใช้นะคะ
ครับ
ซึ่งเรื่องนี้ค่ะ คุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะท่านก็ได้ไปเป็นประธานเปิดงาน Thailand Energy Executive Forum แล้วก็ได้ปาฐกถาพิเศษในหัวข้อ จุดเปลี่ยนพลังงานไทยสู่ความยั่งยืนค่ะ โดยท่านก็ยืนยันนะคะว่าให้ความสำคัญในด้านพลังงาน โดยเฉพาะการช่วยเหลือเกษตรกร โดยเมื่อวานนี้ก็ได้มี ข้อสั่งการช่วยเหลือลดค่าไฟสำหรับเครื่องสูบน้ำทำนา พลังงานเป็นต้นทุนและองค์ประกอบใหญ่ของการทำการเกษตร เรื่องของพลังงานโซลาร์เซลล์ที่เป็นพลังงานที่ถูกที่สุดที่รัฐบาลได้ให้การสนับสนุน และไทยได้พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานอย่างต่อเนื่องทำให้นักลงทุนต่างชาติมองว่าเป็นจุดบวก สนใจลงทุนด้านพลังงานสะอาด โดยเฉพาะรายงานการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือว่า SDG Index ของไทยที่อยู่อันดับที่ 30 กว่าของโลก อยู่สูงที่สุดเลยในอาเซียนนะคะ
ครับ
หลังจากนี้ก็จะเดินทางไปเจรจากับประเทศในแถบยุโรปเดือนหน้าก็จะมีการเดินทางไปเยอรมันเพื่อเชิญชวนนักลงทุนเข้ามา เพราะนักลงทุนทั่วโลกสนใจเรื่องของพลังงานสะอาด โดยเฉพาะสหรัฐและจีน
ครับ
ดังนั้นเชื่อว่าผู้ที่เกี่ยวข้องด้านพลังงานก็จะให้ความสำคัญและตระหนักดีในเรื่องนี้นอกจากนี้ท่านก็พูดนะคะว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาได้มีการพบหารือกับนายกรัฐมนตรีกัมพูชา
อืม
ซึ่งมีการพูดคุยกันหลายเรื่อง โดยเฉพาะการดึงพลังงานในเขตพื้นที่ทับซ้อนก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่นะเป็นพื้นที่ทะเลทับซ้อนตรงระหว่างเรากับกัมพูชานะคะ
ครับ
ซึ่งยังมีปัญหาเรื่องของชายแดนหรือว่าเขตแดน เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน แต่ยืนยันว่ารัฐบาลได้ให้ความสำคัญสูงสุดในเรื่องนี้ จึงขอให้ทุกคนสบายใจ รัฐบาลนี้จะเดินหน้าต่อไปโดยพยายามแยกแยะปัญหาพื้นที่ทับซ้อนกับปัญหาเรื่องการแบ่งผลประโยชน์ ต้องทำอย่างไร ต้องทำอย่างโปร่งใสตรวจสอบได้ และส่งผลให้ราคาพลังงานปรับตัวดีขึ้น ท่านนายกก็ยังย้ำด้วยนะคะว่าประเทศไทยได้เปรียบประเทศเพื่อนบ้านในเรื่องของพลังงาน ส่วนค่าไฟยังคงเป็นปัญหาอยู่ รัฐบาลได้เจรจาอย่างต่อเนื่อง เชื่อว่าประเทศไทยมีศักยภาพสูง มีเสถียรภาพทางด้านการเงินที่มั่นคง พร้อมดึงดูดนักลงทุนจากทั่วโลกมาตั้งฐานผลิตในไทย รวมถึงมีโครงสร้างพื้นฐานในการสนับสนุนให้นักลงทุน ไม่ใช่แค่พลังงานสะอาดอย่างเดียว แต่ยังมีท่าเรือน้ำลึกเฟส 3 ต้องพัฒนาให้ดีขึ้น รวมถึงรถไฟความเร็วสูง และโครงการแลนบริดจ์รองรับการขนถ่ายสินค้าจากทั่วโลกทำให้การค้าระหว่างประเทศดีขึ้น รัฐบาลจะเร่งเจรจาอย่างต่อเนื่อง อันนี้ก็เป็นคำพูดของท่านนายกรัฐมนตรีที่ได้ไปปาฐกถาเมื่อวานนี้นะคะ
ครับ อืม
ซึ่งก็ต้องบอกว่าเรื่องของพลังงานเนี่ยสำคัญนะคะ
อืม
เรื่องของการดึงดูดการลงทุนด้วย
ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าค่าไฟแพงเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็
ครับ
จะเลือกไป ประเทศที่ค่าไฟถูกก่อนเป็นต้น แล้วก็เดี๋ยวนี้เนี่ยเรื่องของพลังงานสะอาดนะ ลดโลกร้อน ลด carbon footprint เป็นเรื่องที่สำคัญมาก
ครับ อืม
ซึ่งไม่ใช่แค่รัฐบาลนะ คนทั่วไปเนี่ยก็สามารถช่วยได้ในเรื่องของการใช้พลังงาน
ครับ
อย่างน้อยก็ลดใช้พลังงานกันก่อน
ครับ
อันนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะ
อ่า